สิบแปดฝนสิบแปดหนาวโลกทั้งใบให้นายคนเดียวตอนที่สามสิบเก้า ซึ่งเป็นตอนพิเศษ หนึ่งตอนที่สอง <laughs> งงไหม <laughs> ตอนพิเศษตอนที่สองนั่นแหละ เสินเฉียวอยากกลับฉางอันแล้วจริงๆถึงอย่างไรหยวนอิงก็ยังอยู่ฉางอันช่วยเขาดูแลการก่อสร้างอารามเสียนตูมิหนำซ้ำฝ่ายตรงข้ามยังขาดประสบการณ์ไม่อาจทิ้งไว้ที่นั่นลำพังนานเกินไปครั้นอารามเสียนตูสร้างเสร็จราชสำนักก็มีคำสั่งลงมาไม่ว่า ไม่แน่ว่าฮ่องเต้จะเรียกเข้าเฝ้าด้วยพระองค์เองยามนั้นเจ้าสำนักอย่างเขาก็ต้องออกหน้าจึงจะถูก หากให้หยวนอิงพูดจาเอ่ยเฉยไปรับมือเบื้องพระพักตร์เสินเฉียวไม่จำเป็นต้องจินตนาการก็รู้ว่านั่นคือสิ่งที่ไม่เหมาะสมอย่างมาก เสินเฉียวพิจารณาความเหมาะสมจึงไปหาอี้เฉิงเยียนเตรียมบอกลากับเขาใครจะไปรู้ว่าสองวันที่ผ่านมา อี้เซิงเยียนไม่ใช่ออกไปแต่เช้าก็กลับมาตอนค่ำไม่อาจพบหน้าได้เลยกระทั่งวันที่สามเสินเฉียวจึงกักคนเอาไว้ตรงปากประตูอี้เซิงเยียนยิ้มพลางกล่าวว่า บัดนี้อาจารย์ข้านอนป่วยอยู่บนเตียงประสบเหตุอนุชนแบกรับแทนข้าต้องวิ่งวุ่นไปทั่วท่านดูสิเขาชูจดหมายในมือของตนเองข้ายังต้องช่วยอาจารย์ไปส่งจดหมายให้เจ้าอารามอี้อีกนพเซินหากท่านมีธุระมิสู้ไปบอกอาจารย์โดยตรงจะดีกว่าดูเหมือนอาจารย์ต้องเห็นชอบเป็นแน่เสินเฉียวขวางเขาเอาไว้กระแอมหนึ่งเสียง พลางกล่าวว่าความจริงไม่จำเป็นต้องไปหาเขาข้าเพียงต้องการบอกลาเท่านั้นบอกกับท่านก็เหมือนกัน อี้เซิงเยียนกล่าวอย่างจริงจังว่านพเซินท่านกับอาจารย์ข้ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งหากอาจารย์รู้ว่าท่านมาบอกลากับข้าส่วนตัวเกรงว่าจะระบายอารมณ์ไปที่ข้าหากท่านจะไปไม่สู้บอกเขาตัวเองสักคำไม่ให้ข้าต้องลำบากใจ เสินเฉียวไม่อยากไปหาเยี่ยนอุซือจึงมาหาอี้เซิงเยียนความจริงแล้วส่วนลึกในใจเขาไม่รู้จะเผชิญหน้ากับเยี่ยนอุซืออย่างไรจึงได้แต่เลือกวิธีหลบเลี่ยงเช่นนี้อี้เซิงเยียนกำลังจะกล่าวคำด้านในมีคนออกมาอย่างเร่งรีบกล่าวข้างหูเขาหลายประโยคอี้เซิงเยียนสีหน้าพลันแปรเปลี่ยนกล่าวเสียงเบาว่าเหตุใดเป็นเช่นนี้ตอนเช้ายังยังดีอยู่เลยมิใช่หรือเสินเฉียวได้ยินชัดเจนหัวใจตกวูบรีบกล่าวว่าเกิดอะไรขึ้นอี้เซิงเยียนฝืนสงบเสงี่ยมลงพลิกกลับมาสู่ท่าทางโน้มน้าวเมื่อครู่ไม่มีอะไรข้าน้อยยังมีธุระบางส่วนโปรดอภัยต้องขอตัวก่อน กล่าวคำพูดนี้จบเขาหันหน้าผละไปอย่างเร่งรีบไม่ให้โอกาสเซินเฉียวตอบสนองใดๆเลยเซินเฉียวยืนอยู่ที่เดิมยิ่งคิดยิ่งรู้สึกว่าคำพูดเมื่อครู่คงเกี่ยวข้องกับเยี่ยนอูซือยิ่งคิดยิ่งอกสั่นขวัญแขวนจึงหันเหทิศทางเปลี่ยนเป็นเดินไปยังห้องของเยี่ยนอูซือยังไม่ทันเข้าใกล้ห้องเห็นด้านในมีคนเข้าๆออกๆแล้วบางคนถือน้ำร้อนเข้าไปบางคนถือเสื้อผ้าเก่าผลัดเปลี่ยนอาบน้ำเซินเฉียวสายตาแหลมคมแวบในมองเห็นบนเสื้อผ้ายังมีรอยเลือดเป็นจุดๆเขาใจเต้นผิดจังหวะไม่สนใจสิ่งอื่นใดอีกบุกเข้าไปในห้องโดยตรงอ้อมผ่านฉากบรมก็คือห้องนอนบนตั๋งเตียงมีคนคนหนึ่งนอนอยู่เป็นเยี่ยนอุซือโดยไม่ต้องสงสัยฝ่ายตรงข้ามหลับตาแน่นสนิทสีหน้าขาวซีดมองผ่านๆกลับไม่ต่างอะไรกับตอนลงมาจากบนยอดเขาปั้นปู้ในวันนั้น ในชั่วขณะนั้นเซินเฉียวแทบหัวใจหยุดเต้นเขาจำอ้าวเข้าไปไม้จะจับผู้ฝ่ายตรงข้ามตรวจชีพจรอย่างละเอียด เยี่ยนอุซือกลับลืมตาขึ้นช้าๆในยามนี้พร้อมกับเอ่ยว่าเจ้าจะไปแล้วมิใช่หรือเหตุใดยังอยู่ น้ำเสียงเย็นชาไม่มีรอยยิ้มก่อนหน้าสักนิดแม้กระทั่งสายตาที่มองมายังเซินเฉียวก็ประหนึ่งน้ำพุเย็นบ่อหนึ่งลึกจนไม่เห็นก้นบึ้งเซินเฉียวตกตะลึงคำพูดบอกลามาถึงลำคอแล้วแต่กลับเค้นออกมาไม่ได้แม้แต่ครึ่งประโยคเยี่ยนอุซือหลับตาลงอีกครั้งกล่าวอย่างเฉยชาว่าข้าไม่เป็นไรเจ้าจะไปก็ไปเถิดก่อนหน้าเขาจะทำเรื่องอะไรไม่รู้เป้าหมายอะไรนั้นเรียกได้อย่างแท้จริงว่าไม่เลือกวิธีเซินเฉียวกับเขาคบหากันจบจนบัดนี้ก็นับว่าเข้าใจคนผู้นี้ลึกซึ้งอย่างยิ่งยามนี้เห็นเขาเปลี่ยนจากท่าทีพูดคุยหยอกล้อวันนั้นเป็นเย็นชาผิดปกติหัวใจไม่มีความผ่อนคลายหรือยินดีสักนิดกลับเป็นความอึดอัดที่บอกไม่ได้ เซินเฉียวตั้งสติกล่าวว่าช่วยคนต้องช่วยถึงที่สุดในเมื่อข้าแบกท่านลงมาจากยอดเขาปั้นปู้ก็ต้องรอท่านหายเป็นปลิดทิ้งจึงจะไปเดิมทีคิดว่าเขาไม่เป็นอะไรมากแล้วใครจะไปรู้ว่าเมื่อครู่พอจะไปก็ทำให้หัวใจเซินเฉียวตกวูบอีก แต่เยี่ยนอุซือไม่ยอมให้เขาตรวจชีพจรแล้วขอบคุณเจ้าสำนักเซินเจ้าช่วยข้าสุดความสามารถหลายครั้งข้าจดจำใส่ใจเพียงแต่นิกายห้วนเยี่ยย่อมมีหมอดีมิกล้ารบกวนนักพรตเซินอีก งอน เขาหดมือเข้าในผ้าห่มหลับตาลงแซงหลับที่ทรงเยียนยืนอยู่ด้านข้างอาจเพราะทนเห็นสภาพตกตะลึงของเซินเฉียวน่าจึงเอ่ยปากว่านักพรตเซิน เซินเฉียวได้สติกลับมาถามเขาว่าเมื่อครู่ข้ามองเห็นบนเสื้อผ้ามีเลือดนี่คือเรื่องอันใดอีกอี้เซิงเยียนก็อย่างเก้อเขินเป็นข้าปอกผลไม้ไม่ระวังจึงบาดมือเข้าโอ้โหเขายกมือตนเองขึ้นแสดงให้เห็นฝ่ายตรงฝ่ามือแยกออกเป็นบากแผลดังว่าปากแผลดังว่าเลือดหยุดไหลแล้วด้านบนยังโรยด้วยผงยาสะเก็ดเลือดยาสีขาวปนอยู่ด้วยกันเห็นได้ชัดว่าน่าสยดสยองอยู่บ้าง เพียงแต่ต่อเป็นบาดแผลที่สดสยองเพียงใดเซินเชียก็เคยเห็นมาหมดแล้วแต่แค่นี้ไม่พอให้กล่าวถึงโดยแท้อี้เฉิงเยียนมีพรสวรรค์ฉลาดหลักแหลมอยู่บนวิถียุทธค่อนข้างมีบุคลิกเช่นเดียวอาจารย์เขาสิ่งที่ขาดหายมีเพียงประสบการณ์แต่ความผิดพลาดระดับต่ำอย่างเช่นปอกผลไม้บาดมือนี้จะว่าแต่อี้เจิงเยียนเลยแม้ว่าคนที่มีวรยุทธศักดิ์น้อยล้วนไม่มีทางพลาดพลั้งแต่ยามนี้เซินเฉียวจิตใจว้าวุ่นอยู่บ้างจึงไม่ได้สังเกตถึงปัญหาชัดเจนและน่าขันประเภทนี้ โดนต้ม เขาหันหน้ามองเยี่ยนอุซือแวบหนึ่งเยี่ยนอุซือยังคงหลับตาอยู่เหมือนหลับไปแล้วด้วยความประพฤติของเซินเฉียวต้องทำเรื่องอย่างเช่นเข้าไปเขย่าคนให้ตื่นไม่ได้แน่นอนในใจเขาพลันบังเกิดความคิดที่ว่าท่านมาหาเรื่องข้าชัดๆเหตุใดถึงตอนสุดท้ายกลับทำเป็นไขสือเสียแล้ว เซินเฉียวย่อมมีทางคิดอย่างเถนตรงเช่นนี้แต่โดยรวมก็เป็นความคิดเช่นนี้จริงๆอี้เฉิงเยียนขวางอยู่ระหว่างคนทั้งสองยิ่งนานยิ่งรู้สึกได้ถึงบรรยากาศพิลึกเพื่อไม่ให้ตนเองเก้อเขินต่อไปเขารีบเอ่ยปากทำลายบรรยากาศแข็งทื่อนักพรตเซินข้าเองก็อยากกลับช้างอันพบศิษย์พี่พอดีมิสู้พวกเรากลับไปด้วยกันเซินเฉียวกลับสายหน้าท่านดูแลอาจารย์ท่านให้ดีเถิดข้าจะไปก่อนก้าวหนึ่งเขาไม่ได้มองดูเยี่ยนอูซืออีกแม้แต่น้ำเสียงก็เบาลงเช่นกันเห็นได้ชัดว่าไม่เพราะใส่ใจคนป่วยที่กำลังพักผ่อนเมื่อมองดูเงาหลังเซินเฉียวจากไปอี้ซึงเยียนก็ลูบจมูกพลางกล่าวอาจารย์เกินเลยไปหรือไม่ เยี่ยนอูซือลืมตาขึ้นกล่าวอย่างเกียจคร้านว่าไม่วางยาแรงจะได้ผลดีหรือเขายังมองดูอี้ซึงเยียนอีกแป๊บหนึ่งกล่าวต่อว่าข้าเย็นชาต่อเขาเช่นนี้ย่อมมีจุดประสงค์ของข้าเจ้ามิอาจไม่เคารพต่อเขาแม้แต่น้อยนิดอี้ซึงเยียนรีบกล่าวว่าศิษย์มิกล้าเขาไหนเลยจะกล้าอยู่ว่าแต่เซินเฉียวอาจารย์ตัวเองมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกล่าวเพียงวรยุทธ์เสินเฉียวจัดอยู่ในสิบอันดับแห่งแต่ล่าซ้ำยังเป็นเจ้าสำนักไม่ว่าจุดใดล้วนเป็นสิ่งอี้เฉิงเยียนใฝ่ฝัน เช่นนั้นหากเป็นเพราะเซินไปแล้วจริงๆท่านอย่าเล่นจนเกินเลยเซินเฉียวอ่อนนอกแข็งในครั้นทำให้คนโกรธจนหนีไปแล้วจริงๆอาจหลอกล่อกลับมามิได้แล้วเยี่ยนอุซือย้ำยิ้มเล็กน้อยความจริงในใจเขามีความคิดนี้นานแล้วเพียงแค่หยิ่งในศักดิ์ศรีอี้เฉิงเยียนกล่าวในใจว่าเช่นนั้นหรือเหตุใดข้ามองไม่ออกสักนิดเยี่ยนอุซือราวกับรับรู้ว่าเขากำลังคิดอะไรสายตาที่มองคนของเจ้ายังต้องเรียนรู้จากเปียนเหยียนเม่ยอีกหลายปีถูกมองทะลุความคิดในแวบเดียวอี้เฉิงเยียนลอบแลบลิ้นย่อมมีกล้ากาอะไรอีกแล้วเซินเฉียวคิดจะจับไปก็ไปดังคาดเช้าตรู่วันถัดมาอี้เฉิงเยียนยังไม่ทันส่งได้รับรายงานจากข้ารับใช้ว่านพจน์เซินจากไปแล้ว เพียงแต่ก่อนเซินเฉียวออกเดินทางยังไม่ลืมทิ้งใบสั่งยาและยาลูกกลอนไว้หลายชุดเพื่อใช้รักษาร่างกายให้เยี่ยนอุซือ เขาใจดีมีเมตตาแต่ใจดีเมตตาหาได้เท่ากับโง่เขลาไม่เยี่ยนอุซือแสร้งป่วยตอนเสินเฉียวตรวจชีพจรไม่ได้หลังกลับห้องไปก็พอเดาได้ในใจมีโทสะอย่างอดไม่ได้นั้นความคิดวางแผนไว้ว่าอีกสองวันค่อยไปจึงเปลี่ยนเป็นไปในเช้าตรู่วันถัดมาในตอนแรกเสินเฉียวไปยังทิศทางของช้างอันจริงเพียงแต่ขณะเดินทางถึงเมืองเฟิ่งโจวเขากลับพบเจอหยวนอิงรุดหน้ามาหาเขาหลังเสินเฉียวควบคุมเขาเสียนตัวอีกครั้งก็ส่งอาวุโสสองคนรุดหน้าไปช่วยเหลือหยวนอิงแม้หยวนอิงไม่ชำนาญการก่อสร้างแต่รุดหน้าไป ตรวจดูสถานการณ์อย่างรอบคอบทุกวันกระทั่งกู้เหิงปัวเองก็ไปหาเซินเฉียวที่ฉางอันหยวนอิงพบว่ากู้เหิงปัวกำลังตรวจตรางานก่อสร้างมีความสามารถและความละเอียดกว่าตนเองข่าวเยี่ยนอุซือกับหูลูกกูเผยแพร่ทั่วล่าพอดีหยวนอิงกังวลว่าหูลูกกูจะชนะซ้ำยังกังวลว่าหลังหูกูชนะแล้วจะหาเรื่องเซินเฉียวจะฝากฝังงานที่อารามเสียนตูให้กู้เหิงปัวตัวเขาเองออกจากฉางอันรุดหน้ามาหาเซินเฉียว ในศิษย์ห้าคนนี้ของฉีเฟิงเก๋อนอกจากหยวนอิงที่ไม่ชำนาญกิจธุระตั้งอกตั้งใจฝึกยุทธอ่านหนังสือเมื่อก่อนไม่เคยห่างจากเขาเสียนตูแล้วความจริงอีกสี่คนต่างมีจุดเด่นของตนเองในขณะเซินเฉียวเพิ่งรับตำแหน่งเจ้าสำนักมาจากมือฉีเฟิงเก๋อตอนแรกฐานหยวนซุนกับอี้ให้ก็คอยช่วยเหลืออยู่ด้านข้างไม่น้อย ฐานหยวนชุนถนัดสั่งสอนศิษย์อี้ไอ้สันทัดกิจธุระยุ่มยิ้มกู้หงปัวแม้เป็นสตรีแต่เซินเฉียวกลับไม่ได้ดูแคลนสั่งสอนนางกับหยวนอิงอย่างเสมอภาคอุปนิสัยกู้หงปัวแม้เย็นชาอยู่บ้างแต่กระทำการกลับคล่องแคล่วว่องไววิธีการชัดเจนเป็นขั้นเป็นตอนมีนางช่วยตรวจตราอารามเสียนตูจัดการธุระในเมืองเซินเฉียวย่อมวางใจกว่าหยวนอิงเสียอีกหางหลังศิษย์พี่ศิษย์น้องทั้งสองพบกันหยวนอิงรู้ว่าเซินเฉียวไม่เป็นอะไรจึงวางใจเซินเฉียวรู้ว่ามีกู้เหิงปัวช่วยเหลืออยู่ที่ฉางอันจึงไม่ใจร้อนมุ่งหน้าไปแล้วเขาให้หยวนอิงกลับไปก่อนตนเองเปลี่ยนเส้นทางไปยังหยวนโจววางแผนมาแคว้นเฉินสักหน่อยเซินเฉียวเคยมาแคว้นเฉินเพียงครั้งเดียวในตอนนั้นอี้เหวินชิ่งเป็นทูตโจเดินทางลงใต้เยี่ยนอุซือรับการฝากฝังจากอี้เหวินหยงฮ่องเต้โจร่วมเดินทางเซินเฉียวเองก็อยู่ในนั้นแต่ในตอนนั้นวรยุทธ์ของเขายังไม่ฟื้นฟูถึงขั้นแม้แต่ดวงตาก็ไม่ดีเพื่อไม่ให้รบกวนคนอื่นแม้กระทั่งจุดพักม้าเขาก็เคยออกมาภายนอกเพียงครั้งเดียวแคว้นเฉินมีดินแดนยิ่งใหญ่เขากลับเข้าใจเพียงเสี้ยวเล็บ ในใจถึงขั้นรู้สึกเสียใจบัดนี้มีโอกาสแล้วย่อมต้องใช้สายตาของตัวเองมองดูให้เต็มที่ ยามนั้นแม้แต่ล่ามีราชวงศ์เฉินทางใต้มีราชวงศ์โจวทางเหนือแต่นอกจากถูเจียยังมีแคว้นเหลียงแคว้นเล็กๆซึ่งเป็นที่ตั้งของเมืองเจียงหลิงและเขตผู่ปู้ที่ยึดครองตะวันตกเฉียงใต้ของราชวงศ์เฉินนับตั้งแต่ราชวงศ์จิ้นย้ายลงใต้ประชาชนได้รับความลำบากต้องร่อนเร่เพราะสงคราม ไม่มีผู้ใดไม่คาดหวังว่าจะมีประมุขผู้ปราดเปรื่องสักคนทำให้เหนือใต้สงบรวบรวมจงหยวนสามารถทำให้พวกเขาใช้ชีวิตที่สงบสุขยิ่งกว่าแต่พวกเขาหวังมาหลายร้อยปีหวังตั้งแต่ห้าชนเผ่านอกด่านเข้าสู่จงหยวนมนับ หวังตั้งแต่ทางใต้เปลี่ยนแปลงยุคสมัยตั้งแต่ราชวงศ์ซ่งจนถึงราชวงศ์เฉินในปัจจุบัน หวังตั้งแต่ทางเหนือเปลี่ยนจากโจวเป็นสุยแต่สุดท้ายไม่อาจหวังจนถึงวันที่แผ่นดินรวมเป็นหนึ่งเดียวผู้ใดก็ไม่อาจหยั่งรู้ได้ว่าประมุขผู้ปราดเปรื่องผู้นี้จะจุติลงมาเมื่อใดกันแน่และไม่รู้ว่าระหว่างราชวงศ์เฉินกับราชวงศ์สุยผู้ใดมีความเป็นไปได้ที่จะรวบรวมแผ่นดินเป็นหนึ่งมากกว่าหรือสุดท้ายจะถูกชาวทูเจียครองความได้เปรียบตัวแปรท่ามกลางกาลียุคมีมากเหลือเกินในแต่ละผู้ใดตอบคำถามข้อนี้ได้บ้างในตอนนั้นไม่มีผู้รู้สักคนมิอาจใช้ชีวิตมารับประกันคำตอบแม้ว่าเยี่ยนอุซือเองก็มิอาจเพราะอี้หวนหยงที่เขาคาดหวังก่อนหน้าลูกหลานใช้การไม่ได้วันใดไม่ระวังแผ่นดินก็เปลี่ยนมือได้โดยง่ายถึงตอนนี้หยางเจียนที่อยู่ทางเหนือจะแสดงบุคลิกของประมุขผู้เก่งกล้าออกมาแต่ตระกูลนักสู้ทางใต้กลับดูถูกพระองค์อย่างมาก คิดว่าก่อนหน้าคนผู้นี้เป็นขุนนางเบื้องล่างชาวเซียนเป่ยแม้กระทั่งแซ่เป็นแซ่เซียนเป่ยบัดนี้ขึ้นครองราชย์เป็นฮ่องเต้ก็สวมแซ่ชาวฮั่นให้ตัวเองทันทีซ้ำยังกระชับความสัมพันธ์เชื่อมบรรพบุรุษของตนเองกับตระกูลขุนนางจงหยวนเข้าด้วยกันเรียกได้ว่าไร้ยางอายที่สุดคนเช่นนี้จะรวมเตล่าเป็นหนึ่งได้อย่างไร สำนักหรูอ้างตัวเป็นต้นแบบราชวงศ์เฉินที่ยังมีสำนักหรูอย่างอารามศึกษาหลินชวนย่อมได้รับการแต่งตั้งจากฮ่องเต้เฉินคิดว่าฮ่องเต้เฉินต่างหากคือประมุขผู้ปราดเปรื่องที่สามารถรวบรวมใต้หล้าได้ ดูจากปัจจุบันการรักษาไว้ซึ่งความมั่นคงของฮ่องเต้เฉินมีแบบแผนการปกครองเผชิญหน้ากันอย่างโปร่งใสและมีเค้าลางแห่งความสงบสุข เซินเฉียวสนับสนุนหยางเจียนไม่ใช่เพราะเขาเชื่อมั่นคำพูดของเยี่ยนอุซือทั้งหมดแต่เขามองเห็นจุดที่เก่งกล้าสามารถของหยางเจียนคนผู้หนึ่งเป็นประมุขแคว้นมิเพียงต้องเก่งกล้าแต่ยังต้องใจกว้างจุดเด่นเหล่านี้หยางเจียนล้วนมี แต่อาศัยเพียงสิ่งเหล่านี้ยังไม่เพียงพอ ฉะนั้นเขาจึงคิดแวะไปเดินเล่นที่แคว้นเฉินสักหน่อย ในขณะเดียวกันก็สามารถเรียนรู้สภาพแวดล้อมท้องถิ่นได้ด้วยตัวเอง ที่นี่นี่ดีกว่าฟังคำบอกเล่าร้อยเท่า บนเส้นทางมุ่งหน้าไปยังเมืองเจี้ยนคัง เสินเฉียวยังพบเจอครอบครัวหนึ่งที่เป็นผู้ที่เตรียมมุ่งหน้าจากเมืองเจียงโจวไปยังเจี้ยนคัง ครอบครัวสกุลหลี่ ครอบครัวนี้มีฐานะร่ำรวยตลอดทางจ้างคนคอยคุ้มกันส่ง เมื่อพบเจอเสินเฉียวระหว่างทางรู้ว่าเขาเองมุ่งหน้าไปยังเมืองเจี้ยนคังเช่นเดียวกันเชื้อเชิญเขาเดินทางไปด้วยกัน เมืองเจียงโจวในตอนนี้คือดินแดนแคว้นสุยจากเจียงโจวสู่เจี้ยนคังเท่ากับข้ามผ่านสองแคว้นเหนือใต้ แม้กล่าวว่าราชสำนักไม่ให้ชาวบ้านสองแคว้นไปมาหาสู่แต่ตอนนี้เหนือใต้แยกกัน จนผู้ร้ายไม่น้อยฉวยโอกาสก่อจลาจลในพื้นที่ที่ทั้งสองแคว้นควบคุมไม่ถึง คนเดินทางง่ายต่อการถูกปล้นชิงมักเดินทางกันเป็นกลุ่มใหญ่ แม่นางสกุลหลีสูญเสียสามีไปต้องพาบุตรีไปพึ่งพาครอบครัวฝ่ายมารดาระหว่างทางแม้มีข้ารับใช้คอยติดตามซ้ำยังว่าจ้างผู้คุ้มภัยกลุ่มหนึ่งด้วย แต่ก็ยังคงรู้สึกไม่ปลอดภัยทว่ารูปลักษณ์ชวนให้ใกล้ชิดของเฉินเฉียวทั้งยังพกพากระบี่ยาว เห็นได้ว่าฝีมือต้องไม่เลวเป็นแน่ทางด้านเฉินเฉียวเห็นว่าอีกฝ่ายเป็นเด็กกำพร้าและแม่ม่ายซ้ำยังไปทางเดียวกันจึงรับปากขี่ม้าเดินทางร่วมกับผู้คุ้มภัยแห่งสำนักคุ้มกันภัย ครั้งนี้สำนักคุ้มกันภัยส่งคนมาสี่คนผู้คุ้มภัยที่เป็นหัวหน้าแซ่หลิวเป็นเพราะค่าตอบแทนสกุลหลีจ่ายนั้นมากพอ หากไม่อย่างมากพวกเขาส่งคนมาเพียงสองคนเนื่องเพราะในสายตาสำนักคุ้มภัยต้องคุ้มกันสตรีอ่อนแอสองคนเท่านั้นซ้ำมีเหล่าข้ารับใช้นับว่าไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลย แรกเริ่มผู้คุ้มกันภัยหลิวประหลาดใจต่อเสินเฉียวอยู่บ้างยังซักถามสถานะของเขาเสินเฉียวไม่ได้ปิดบังอำพรางกล่าวเพียงตนเองเป็นเพียงนักพรตอิสระก็เคยเรียนววิทยายุทธไม่กี่ปีพเนจรทั่วหล้านักพรตอิสระยุคนี้มีมากยิ่งนักผู้คุ้มกันภัยหลิวเหนือล่องใต้ย่อมเคยพบเจอไม่น้อยหลังได้ฟังก็ไม่มีความสนใจอะไรแต่กลับรู้สึกว่าเสินเฉียวอาจอาศัยรูปลักษณ์หลอกลวงตบทรัพย์แม่นางน้อยสกุลหลี่หรือร้ายแรงยิ่งกว่าไม่แน่ว่าอาจเพราะความงามของแม่นางน้อยทำให้มีจุดประสงค์อื่น ความจริงก็โทษมิได้หากเขาคิดเช่นนี้เพราะแม่นางน้อยสกุลหลี่ยังเยาว์เพิ่งเข้าใจความรักไม่มีแรงต่อต้านนักพรตผ่าเผยเหนือปุถุชนอย่างเสินเฉียวแม้ไม่อาจเปิดเผยด้วยตัวเองภายใต้การจับจ้องของกลุ่มคนแต่ก็ส่งคนมาส่งสิ่งของให้หลายครั้งบ้างเป็นขนมบ้างเป็นสิ่งอื่นแม้ฝากให้ผู้คุ้มกันภัยหลิวส่วนหนึ่งแต่ผู้คุ้มกันภัยหลิวนั้นเลยจะมองไม่ออกว่านางทำไปเพื่อเสินเฉียวกับความเข้าใจผิดของผู้กำภัยผู้คุ้มภัยหลิวเซินเฉียวรู้ว่าอธิบายไปก็เปล่าประโยชน์รังแต่จะยิ่งอธิบายยิ่งแย่ลง เมื่อผลลัพธ์สมประสงค์ทุกคนถึงเมืองเจี้ยนคังแล้วก็ต่างไปตามทางของตัวเองการเดินทางสั้นๆเพียงไม่กี่วันเท่านั้นไม่จำเป็นต้องคบหาลึกซึ้ง กากลุ่มคนเดินทางร่วมกันไม่กี่วันเช่นนี้ก็บรรลุถึงเชิงเขาของภูเขาเฉียนหลงแถบไว่หนาน แลเห็นว่าห่างจากเมืองที่สามารถค้างแรมได้อีกช่วงหนึ่งก่อนฟ้ามืดคงรุดไปไม่ถึงแล้ว ผู้คุ้มกันพายเหลียวจึงส่งสัญญาณมือบอกเป็นนัย ให้กลุ่มคนพักแรมที่นี่ จบตอนพิเศษ หนึ่งทับสอง ขอบคุณครับ